ทำไมคุณจะย้ายมาที่นี่ถึงไม่ปรึกษาผมก่อน
ถ้าไหมบอกแล้วคุณจะยอมเหรอคะ
แต่นี่มันที่ทำงานของผม คุณจะมาทำอะไรตามใจแบบนี้ไม่ได้
ทำไมไหมจะทำอะไรอย่างที่ไหมอยากทำไม่ได้ คุณอย่าลืมสิคะ เป็นเพราะไหม คุณแม่ถึงได้หนุนให้คุณยังได้นั่งเป็นประธานอยู่แบบนี้
ไหม
ทำไมคุณถึงไม่พอใจที่เราจะได้ทำงานใกล้ชิดกันล่ะคะ สามีเนี่ยควรจะอยากมีเวลาอยู่ใกล้ชิดภรรยาไม่ใช่เหรอคะ
แต่มันต้องมีระยะห่าง มีพื้นที่ให้หายใจกันบ้าง
ไหมยอมให้พื้นที่ส่วนตัวกับคุณมาตลอด ให้เกียรติเพราะไว้ใจคุณ แต่คุณนั่นแหละ เป็นคนทำลายความไว้ใจของไหมเอง
ผมกับเมฆลาไม่ได้มีอะไรกัน
อย่าทำเหมือนไหมเป็นคนโง่กับเรื่องโกหกที่พวกคุณสร้าง ไหมวางคุณเป็น Brandname ชั้นดีที่ควรค่ากับไหม ไหมจะไม่ยอมให้คุณทำลายชื่อเสียงและหน้าตาที่ไหมสร้างมาเด็ดขาด
ผมมีค่าแค่นั้นสำหรับคุณสินะ
คุณค่าของคุณที่ไหมให้ มันมากกว่าทุกคนบนโลกที่ไหมให้ด้วยซ้ำไม่งั้นไหมไม่เลือกคุณมาแต่งงานด้วยหรอก
คุณเป็นคนเลือกผม
ใช่ค่ะ ดังนั้นอย่าทำให้ไหมผิดหวัง
มีอะไร
เรื่องพื้นที่ทำงานของคุณไหมนะครับ
ความจริงคุณควรจะมารายงานผมก่อน คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรในการจัดการพื้นที่ของโรงแรมนี้แม้แต่ตารางนิ้วเดียวด้วยซ้ำ
ผมขอโทษครับ คือผมโดนคุณนภาคุณไหมมาอีกที ผมพยายามเต็มที่แล้วครับที่เคลียร์ปัญหาให้คุณ ผมว่ามันไม่เป็นผลดีเลยนะครับ ที่คุณจะสู้กับคุณนภา
จัดออฟฟิศให้ใหม่ที่ปีกซ้าย แล้วอย่าให้เขามาใช้ลิฟต์ตัวเดียวกันกับผม
ได้ครับ
ผมจะรีบไปธุระ จะกลับมาช่วงบ่าย
แล้วถ้าคุณไหมมาครับ
บอกว่าผมมีนัดคุยงานกับลูกค้า จะกลับมาก่อนไปรับลูก
ได้ หาที่ไม่มีสิทธิ์ในโรงแรมนี้ กูคอยรับใช้พวกแต่พวกมึงไม่เคยสนใจ พ่อกูต้องเป็นแม่มึงไปจนวันตาย มึงต้องพังหมด มึงกับพ่อกูจะ
ผิดมากไหม ฉันรักเขามัน